สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องที่รักการปลูกมะนาวที่รักทุกท่านครับ วันนี้สวนลมทุ่งจะได้นำเสนอวิธีการตอนมะนาวครับ การตอนมะนาว ขั้นแรกเราจะต้องเลือกกิ่งมะนาวที่เหมาะสมในการตอนก่อนนะครับ กิ่งที่เหมาะสมก็จะเป็นกิ่งที่ กลางอ่อนกลางแก่คือไม่แก่เกินไปและก็ไม่อ่อนเกินไป ลักษณะกิ่งที่เหมาะในการตอนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีสีเขียวปนแล้วก็ปนด้วยสีน้ำตาลสีนวลๆนะครับลักษณะที่เห็นเหมือนในคลิปนี้นะครับ นี่คือกิ่งที่พอดีในการตอน เมื่อเราเลือกกิ่งได้แล้วเราก็ ริดใบที่จะกีดขวางในการตอนออกให้หมดนะครับ หรือถ้ามีกิ่งก็ริดใบออกนะครับ ตัดกิ่งออกด้วยนะครับ เสร็จแล้วใช้มีดตอนครับ ควั่น รอยสองรอยวิธีควั่นเนี่ยให้ดูที่บริเวณตาของกิ่งนั้นนะครับ ว่าตาอยู่ตรงไหน กิ่งที่เห็นอยู่ในภาพก็คือบริเวณนี้นะฮะตาเขาจะอยู่ตรงซอกใบนี้นะครับ เมื่อเห็นแล้วเราจะควั่นใต้ตาลงมาเล็กน้อยครับ ประมาณนี้ฮะควั่นให้รอบครับ อย่างนี้ฮะ แล้วก็วัดลงมาอีกประมาณสัก2 หรือ 3 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ควั่นอีกรอบหนึ่งฮะ ครับ เมื่อควั่นเสร็จ ใช้มีดกรีดครับ แล้วก็ลอกเปลือกออกนะฮะ สังเกตว่าถ้าเป็นกิ่งที่พอดีเนี่ยเป็นกิ่งที่ไม่แก่เกินไปนะฮะการลอกเปลือกจะลอกง่ายครับแค่เอาเล็บสะกิดเขาก็จะออกฮะ มีเคล็ดลับอยู่นิดนึงนะครับว่าถ้าตอนมะนาวฮะไม่จำเป็นจะต้องขูดเยื่อเจริญบริเวณนี้ออกนะครับ คือถ้าเป็นมะนาวเนี่ย เราไม่ขูดเยื่อเจริญเขาก็จะออกรากได้เหมือนที่เราขูดนะครับแต่ว่าถ้าเราขูดเยื่อเจริญออก มันจะทำให้มีปัญหาว่า กิ่งตอนกิ่งนั้นน่ะจะออกอาการใบเหลืองครับเพราะว่า เราขูด ท่อน้ำท่ออาหารเขาขาดไปหมดนะฮะ หลังจากที่เราลอกเปลือกเสร็จแล้วให้เรากรีด ใช้ปลายมีดกรีดนะครับ กรีดด้านข้างบริเวณนี้นะฮะ กรีดส่วนปลายนะครับ กรีดด้านที่จะออกรากนะครับ กรีดอย่างนี้ครับ ครับ แล้วก็กรีดด้านนี้ แล้วก็กรีดใต้ท้องกิ่งนะครับ เอาสัก3 รอยก็พอครับ หลังจากนั้นเราก็ทาน้ำยาเร่งราก โดยใช้พู่กันจุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วทาบริเวณรอยกรีดนะครับแล้วก็รอยควั่น ด้านที่เขาจะออกรากนะครับคือด้านที่อยู่ด้านปลายกิ่งนะครับ ทา แล้วปล่อยไว้ให้น้ำยาเนี่ยแห้งหมาดๆนะครับ สมมุติว่าน้ำยาแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาตุ้มตอนซึ่งเป็นถุงพลาสติกบรรจุด้วยขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนนะครับ ใช้มีดคมๆผ่าครับ ผ่าลงไปถึงกลางตุ้มนะครับปกติตุ้มเนี่ยจะมีความชื้นเยอะอยู่นะครับให้บีบน้ำออกให้เหลือความชื้นพอหมาดๆครับ ทีนี้เราบีบน้ำออกแล้ว ความชื้นในตุ้มนี้ก็จะ เปียกพอหมาดๆนะครับซึ่งเป็นความชื้นที่พอดีในการตอนนะครับ ใช้ตุ้มที่ผ่าแล้วคลี่ออกอย่างนี้ครับ คลี่ออกลักษณะนี้แล้วก็เอาประกบจากด้านล่างขึ้นไปนะครับประกบจากขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หุ้มครับ พยายามให้รอยผ่าเขาสนิทกันนะครับเพราะว่า ถ้ารอยผ่าแยกออกจากกันเนี่ยความชื้นที่อยู่ ในตุ้มตอนมะพร้าวในขุยมะพร้าวที่อยู่ในตุ้มตอนเนี่ยฮะ เขาจะ ระเหยออกมา ทำให้ตุ้มตอนแห้ง อาจจะทำให้ รากยังไม่ออกแต่ว่าตุ้มตอนแห้งเสียก่อนอย่างเงี้ยฮะการตอนนั้นอาจจะล้มเหลวได้เสร็จแล้วใช้ปอฟางรัดให้แน่นครับ รัดทั้งสองข้างครับรัดหัวรัดท้าย แล้วก็มัดให้แน่น ขั้นตอนสุดท้ายให้ดูบริเวณรอยผ่านะครับถ้าเขาห่างออกจากกันให้พยายาม จัดให้ รอยผ่านั้นสนิทกันครับ ให้เหลือรอยแยกจากกันให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อป้องกันการระเหยของความชื้นที่อยู่ในตุ้มตอนนะครับ ครับ นี่ก็คือวิธีการตอนมะนาวตามสไตล์ของสวนลมทุ่งครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปประมาณ 25-35 วัน รากก็จะออกพร้อมที่จะนำไปชำในถุงต่อไปครับ